สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเต้ยนาดาว Channel นะครับผมมื้อนี้ยามถึงเที่ยงนะครับผม ข้าวมันไก่ครับผมแบบพูนๆเลยนะครับซื้อไก่มานะครับผมหลายเติบแล้วก็เถิงแล้วล่ะบ่ได้กินไก่นะครับมันเดี๋ยวมันสิเน่านะครับผมก็เลยมาล้วนนะครับผมแล้วก็ มากินกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะครับผมนี่ครับซ้ำใหญ่ๆเลยพูนๆเลย ใหญ่ๆเลยครับผมอ่ะลุยกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องน้ำจิ้ม ข้าวมันไก่แบบสุดเด็ดสุดเด็ด ที่เด็ดคือน้ำซุปครับผม
หกแล้ว
ทำเองนะครับผม นะครับ ถ่ายเองนะครับผมพี่น้องมันก็เลยยุ่งยากหน่อยจักหน่อยนะครับผม น้ำจิ้มราดเลย แต่ว่าเขายังห่อนอยู่นะพี่น้องนะ เน้นๆเลยนะพี่น้อง คือร้านเขาอยู่เด้ น้ำซุปกับผักเน้นๆเลยผักอ่ะ เขาทาปลาเรือ สมุนไพร ไอ้สดน้ำซุปนี่ผม ได้ใจด้วยว่าไอ้คลิปของไอ้เซียนลังนะครับผมโอ้ได้การเลยเราสดแบบ สุดยอดอะเซียนลังอะ แกงเซียนลังเพิ่นอะโอ้สดแบบสุดยอดเลย <laughs> บ่ได้มันสิลัดวงจรโอ้เซียนลังก็เทพเลย อันนี้ยอมรับแล้ว ลาไปเลย ข้าว แม่ฝากมาให้พี่น้อง ยังบ่โทรหาเพิ่นอยู่ ข้าเลยเฮ็ดงาน เดี๋ยวกินข้าวแล้วเนี่ย โทรหาเราจักหน่อยกัน ข้าวมาฮอดเมื่อวานนี่ ครับ ตับหวานแบบเด้งดึงเด้งดึงนะพี่น้องเนี่ย ที่เด็ดคือน้ำจิ้มนะพี่น้องนะ ถ้าน้ำจิ้มบ่แซ่บกะ จบข่าว เดี๋ยวมื้อต่อไป คันบ่าวเต้ยมีเวลานะ เดี๋ยวสิพาไปกินอยู่ร้านเพิ่น แต่ว่าร้านเพิ่นบ่มีหม้องนั่งเด้เพิ่นขายใส่ห่อนะพี่น้องใส่ห่อแล้วก็ให้เมื่อกินเฮือน เพราะว่าเพิ่นขาย ข้างฟุตบาทนะ บ่มีหม้องนั่งนะครับผม แต่ว่าเต้ยก็ไปก็สิกินอยู่พุ่นแหละแต่ว่าบ่ได้ สิเอาถาดไปให้เราเฮ็ดใส่ถาดให้นะพี่น้องนะ ยืนกินให้เราเบิ่งเลย แซ่บคักว่าซี่ <laughs> เราให้หลายดี ขายได้เช้าฮอดเที่ยงพี่น้อง หลังจาก เที่ยงเที่ยงครึ่งนี่บ่มีแล้วเบิดแล้ว ขายได้ตอนเช้ากับฮอดตอนเที่ยง เบิ่ง ยังครึ่งหนึ่งอยู่พี่น้องหลายแห้ง หากับข้าวกับปลามากินนำบ่าวเต้ยเด้อยามเที่ยงเด้อ ผักเน้นๆเขียวๆล้างไป ล้างไป มันซ้ำๆไปเลยน้ำจิ้มเรา ถือว่าที่เด็ดเลยอ่ะน้ำจิ้มอ่ะข้าวมันไก่เนี่ย ขออนุญาตยกนะพี่น้องนะขออนุญาตยกเพราะว่า บ่าวเต้ย บ่ได้ตั้งโต๊ะนะ ตั้งขากล้องแล้วก็ถ่ายแบบ ยกกินเลยครับผม แล้วยังบ่าวเต้ยบ่ได้ใส่กล้องหลังนะใส่กล้องหน้าถ่าย มันก็เลยแบบ สายตามันก็เลยจะแบบวอกแวกวอกแวกนะพี่น้องนะ <laughs> มันบ่คุ้นนะ ทำยังไงไปเลย โอ้คือเรือไหลนะวะ <laughs> เนื้อเน้นๆนะพี่น้องอ่ะ อิ่มแล้วปะ
ตามสบายนะจ๊ะ
สาวอ๋อมันก็อิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> หลายแห้ง เข่าหลายบ่แม่ไก่ <laughs> ซักเข่าหลายพี่น้อง อันนี้เข่าแม่นะครับผมที่ฝากมา นุ่มเลยดึงดึงดึงเลยอ่ะ ผัก เขียว ราดน้ำจิ้ม สวย เห็นปะ ไก่ยังเน้นๆอยู่เลยพี่น้องนะ นะ โอ้ละมุน แสงเนาะแสงแห้ง แสงกระท้อนบ่เป็นหยัง นะ เอาเนี่ย ทำหนึ่งใหญ่บังเลิฟเลย สุดท้าย ข้าวก็นุ่มไก่ก็ดีน้ำจิ้มก็แซ่บยอด นะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามบ่าวเต้ยนะครับผมเพิ่มยอดติดตามแล้วนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามคนใหม่ๆนะครับผม กดไลค์กดแชร์คือเราพี่น้อง ครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆของบ่าวเต้ยนะครับผม วันนี้กินข้าวมันไก่นะครับผมยามเที่ยงๆแบบเผ็ดเองพี่น้อง มันก็จะแบบแน่นจุกๆไปนี่แหละพี่น้องเนี่ย ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ บ่าวเต้ยขอลาเพียงส่ำนี้ครับผมขอบคุณครับ